สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ก็จะพามาดูบอนสีที่ หลายๆท่านนั้นสับสนครับผมเขาจะคล้ายๆกับมัคควานรังสรรค์นะครับ อันนี้คือบอนสีพรหมฤาษีนั่นเองนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือต้นผมแยกหน่อออกมาได้ประมาณ สิบหน่อนะครับผมทุกท่าน นี่ครับคล้ายๆกับมัคควานรังสรรค์มากๆนะครับผมแต่วันนี้จะมาบอกข้อสังเกตนะครับผม จุดสังเกตที่ หลายท่านนั้นก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผม มี ลูกค้าถามผมมาเรื่อยว่าใช่มัคควานรังสรรค์ไหมอันนี้ผมก็ขอบอกเลยครับผมว่าเป็น พรหมฤาษี เนื่องจากนี่ครับถ้าใคร ชำนาญแล้วนะครับผมก็ดูจากใบนะครับผมก็จะรู้แล้วว่าเป็นพรหมฤาษีนะครับผมเพราะว่าใบเขาจะมีสีสดกว่านะครับผมมีสีเข้มกว่า มีสีเข้มกว่ามัคควานรังสรรค์นะครับผมทุกท่าน แต่ว่าจุดที่ ดูรายละเอียดครับผมแยกออกไปนะครับผมก็จะเป็นก้านเขานี่แหละครับผม ก้านเขาก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมนี่ ออกโทนไปทางแดงนะครับผม เวลาเขาโตขึ้นเขาจะมีหูใต้ใบนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ กำลังมีนิดหน่อยนะครับผมทุกท่าน ครับ เดี๋ยวดูต้นต่อไปนะครับผมส่วนมากเขาจะเป็น ค่อนข้างที่จะออกไปทางด่างฮาร์ปนะครับผม นี่ครับ มีหลายหน่อทีเดียวนะครับผม นี่มีลูกค้ารับไปแล้วสองสามต้นนะครับผม นะครับจะคล้ายๆกันมากครับผมเนาะ แทบจะแยกแยะบ่ค่อยออกเลยครับผม แต่ว่าจุดสังเกต นี่ครับ จะเป็นก้านใบนะครับผมทุกท่านนี่ครับออกสีชมพูอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ต้นเล็กๆน้อยๆก็เป็นหมดเลยครับผมเป็นสีชมพูหมดเลยนะครับผม นี่ ใต้ใบ เป็นกระดูกเส้นใต้ใบก็จะเห็นเป็น เวลานั้นเขาจะทะลุมาหลังใบเลยครับผมต้นที่เขาป้ายสีชมพูนะครับผม แต่ว่าพรหมฤาษีนั้นแต่ก่อนนั้นค่อนข้างที่จะแพงครับผมเนาะแต่ปัจจุบันนี้ ราคาถูกลงมาแล้วก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้สะสมนะครับผมทุกท่านได้ ได้ลองหามาสะสมแล้วก็เลี้ยงไว้นะครับผมทุกท่านเมื่อเลี้ยง เติบโตใหญ่แล้วก็จะมีหูใต้ใบแล้วก็เป็นต้นที่สวยงามนะครับผมทุกท่าน นี่ผมแยกมาได้สิบกว่าหน่อนะครับผมทุกท่าน เป็นสิบหน่อเลยนะครับผมนี่ นี่อีกต้นหนึ่งครับผม ส่วนมากก็จะเป็นป้ายฮาร์ปสวยๆเลยนะครับผมทุกท่าน นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมเขาจะมีสีสัน สวยนะครับผมทุกท่าน นี่อยากให้ท่านลองศึกษาแล้วก็ ลองสะสมเบิ่งครับผมสำหรับบอนสีชนิดนี้นะครับผม สำหรับบอนสีอื่นๆนั่นก็มีมากมายหลายอย่างนะครับผมทุกท่านอันนี้จะแถมให้อีก สักต้นสองต้นนะครับผมอันนี้จะเป็น นี่ครับ ยักษ์กูเปรันนะครับผมเนาะ ยักษ์กูเปรันเนี่ยก็จะเป็นบอนมีชื่อแต่ก็ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมเนาะ ครับบางท่านก็อาจจะยังไม่มีนะครับผมให้เบิ่งลักษณะใบเพิ่น แล้วก็ยักษ์ปักลันนะครับผมนี่ยักษ์ปักลันก็จะเป็น ยักษ์ปักลันนะครับผมนี่เป็นขาวๆแบบนี้นะครับผม เป็นเอกลักษณ์ของ ตับรามเกียรติ์นะครับผมทุกท่าน นี่บอนสีอื่นๆนั้นก็ถ้าผมมีผ่านมือตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะมา ให้ท่านชมเรื่อยๆนะครับผมทุกท่านสำหรับวันนี้สำหรับคนชอบบอน ที่เป็นสีออกโทนชมพูเข้มไปทางเกือบๆแดงนะครับผมทุกท่านก็ เหมาะครับผมเนาะสำหรับบอนพรหมฤาษีสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ